แม่ตรงนี้เริ่มเริ่มขายกี่โมงนะคะ
หกโมงจ้ะ
หกโมงเช้าเลยตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ค่ะ ลูกค้าก็จะแวะซื้อแบบเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชม นี่นะที่ว่า ตอนนี้แม่มีส่งแล้วนะคะ นี่ อืมนี่ค่ะทำไม่ยากค่ะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ห้าแถมหนึ่ง ค่ะห้าแถมหนึ่งนะคะ อืมน่ากินมากค่ะ อืม อืม อือมา อือหือ อันนี้ก็ฟิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะ วันนี้ตักอยู่กันที่พระพุทธบาทนะคุณผู้ชมเช้านี้ยังไม่กลับเลยนะ ก็วันนี้ตักจะพามาชมร้านของป้าเดือนนะคะโป่งเหน่งปลดหนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นร้านในตำนานนะ ของชาวพระพุทธบาทเลยนะป้าเดือนเนี่ยตักเคยมาถ่ายได้สักรอบสองรอบแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมแม่เดือนเนี่ยเขามีแบบแป้งส่งแล้ว ใครที่แบบสอบถามเรื่องแป้งนะคะ ว่าตอนนี้แม่เดือนแม่เดือนอ่ะเขาแบบมีส่งทั่วประเทศแล้วนะคะ จะเป็นแบบสไตล์แบบว่าส่งแบบแป้งแห้งๆแล้วก็ไปผสมมาเองนะคะสำหรับใครที่อยากขายเนาะอยากอยากขายแบบโป่งเหน่งแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยคุณผู้ชมไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศแล้วก็รายละเอียดอ่าตัวสินค้าเนาะไปไปชมกันค่ะ ขนมโป้งเหน่งนะคะ ของแม่เดือนนะคะ ร้านในตำนานของชาวพุทธบาทเลยค่ะคุณผู้ชมสิบบาทนะคะ นี่น่ากินมากๆค่ะ นี่เป็นไม้แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นหนังกรอบนะคะคุณผู้ชม
เอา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 อีกสองอัน
นี่ค่ะ หนังกรอบ อันนี้เป็นชีสค่ะนี่ ตอนนี้จะเป็นแบบชีสแบบอ่าไส้ลาวาเป็นแบบอ่าข้างในไส้เป็นชีสเลยเยิ้มๆเลยนะคะ ลูกค้าก็จะจอดซื้อเรื่อยๆเลยนะคะ อยู่อ่าริม ริมรั้วนะคะ พระพุทธบาทนะคะ นี่ น่ากินมากๆเลยค่ะ อ้าวแบบนี้เลย แม่สวัสดีนะคะ
จ้า
อ่ามาป้าเดือนจะมาแค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมใช่ไหมแม่อืม
ใช่ตอนนี้เลี้ยงหลานก่อน
เลี้ยงหลานก่อนตอนนี้แม่เดือนอ่ะหลงหลานนิดนึงนะคะ <laughs> ไปตอนนี้แม่เดือนอยู่กรุงเทพ
ใช่
นะคะ เลี้ยงหลานอยู่กรุงเทพนะคุณผู้ชม แต่ว่าจะมาขายเสาร์อาทิตย์นะคะ
ใช่ใช่
ตอนนี้แม่ก็มาขายช่วงช่วงวันธรรมดา
แทน ใช่ใช่มาขายแทน
อืม ค่ะ
มาช่วยหลาน ทอดเฉย
จ้ะ มาช่วยหลานทอดนะคะ
จ้า
น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม แม่ตรงนี้เริ่มเริ่มขายกี่โมงนะคะ
หกโมงจ้ะหกโมงเช้า
หกโมงเช้าเลยตั้งแต่เช้าเลยค่ะเย็นประมาณแป้งหมดก็สักประมาณเที่ยงใช่ไหมคะแม่
เที่ยงเที่ยงบ่ายไม่แน่แล้วแต่
อ๋อเที่ยงบ่ายไม่แน่นอนแล้วแต่วันเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ ลูกค้าก็จะแวะซื้อแบบเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชม เป็นอยู่ อ่าริมรั้วนะคะพระพุทธบาทนะคะ
ขายเท่าไหร่ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
จ้าอ๋อวันนี้ห้าสิบ
ขายไทยแล้วนี่นะ
ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ห้าแถมหนึ่ง ค่ะห้าแถมหนึ่งนะคะ ส่งมอบให้เลยนะคะจอดรถแล้วซื้อได้เลยค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องลงรถนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมแป้งตัวนี้นะที่ว่า ตอนนี้แม่มีส่งแล้วนะคะ นี่ อืมนี่ค่ะทำไม่ยากค่ะ
โชว์แต่ยกเท้าโชว์นะบุญนะ
นี่นะคะแป้งตัวนี้นะคะ เดี๋ยวตั๊กต้องบอกเรื่องน้ำมันก่อนนะคุณผู้ชมแม่ใช้น้ำมันใหม่ทุกวันนะแต่ว่าด้วยสีของหม้อเนาะแม่เนาะมันก็เลยทำให้
จ้า จ้า ใช่ใช่
ตัวน้ำมันเนี่ยเหมือนสีดำนะคะแต่ที่จริงไม่ไม่ดำนะ
ใช่แต่ไม่ใช่ไม่ดำ
ค่ะ เนี่ย
ถ้าเราน้อยเราก็ใส่หม้อเล็กเราได้
อืม
แต่นี้แต่นี้มันทอดเยอะอ่ะ
ทอดเยอะต้องใช้หม้อใหญ่ค่ะ
ใช่ใช่
แม่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีวันหยุดเลยเนาะ
จ้า
ขายทุกวันเลย
ทุกวันนอกจากเมื่อวานนี้หยุดฝนมันฝนมันตกอ่ะใช่ใช่ใช่
อ๋อเมื่อวานนี้ฝนแบบทั้งวันเลย ค่ะ
เมื่อวาน
ช่วงนี้ฝนก็ลำบากหน่อยนะคะตกตกบ่อยมากตกแบบไม่หยุดเลยค่ะ
ใช่ ใช่
แอปเปิล มีบ้านนกเดี๋ยวเราโชว์ของร้านให้เราดู มีบ้านนก ดีแค่แมว
เอ๊ะป้าเดือนขายตรงนี้ได้เป็นปีแล้วเนาะแม่เนาะ
ปีงได้แล้วมั้ง
ค่ะเป็นปีแล้วนะคะ
ใช่
จนได้ฉายาแม่เดือนโป่งเหน่งปลดหนี้ไปแล้วนะคะ
<laughs>
<laughs> ขายโป่งเหน่งปลดหนี้นะคุณผู้ชมจริงๆแม่เดือนอ่ะเขาสู้แบบสู้มากๆเลย
อืมเขาสู้ชีวิตไง
ใช่ค่ะ
บางทีไปตรงไหน สมัยก่อนเนาะเขาก็เมินหนีเขาก็ไม่อยากให้เข้าบ้านเขา
ค่ะ อืม
แต่เราบางทีเราก็อยากจะไปนั่งคุยนั่งอะไรเนาะ
จ้ะ
เขาก็หาว่าเราจะไปยืมตังค์เขา
จ้ะ
เขาก็ไม่ต้อนรับเรา
นี่แหละแม่
เขาถึงบอกชีวิต ยิ่งบางทีก็ยิ่งกว่าละคร
จ้ะชีวิตยิ่งกว่าละครนะคะ
<laughs> ใช่ <chuckles>
เหรอ
แต่ว่าแม่เดือนนี้เขาก็ผ่านแบบวิกฤตช่วงนั้นมาได้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ เขาก็เหมือนแบบ
แบบพลิกเลยโป่งเหน่งคือเป็นแบบว่าพลิกชีวิตป้าเดือนเลย
ใช่ ใช่ เขาก็เหมือนกับสู้ชีวิตมา
ใช่ค่ะ สู้ชีวิตนะคะ
เออดีแล้ว
ต้องมาออกขายโป่งเหน่งเพื่อเอ่อ
ใช่ เขาก็สบายใจแล้วใช่
ใช้หนี้ค่ะ
ตอนนี้เขาก็สบาย
ตอนนี้ก็สบายแล้วแม่เดือนสบายแล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้แม่เดือนก็ส่งแป้ง
ใช่ ลูกเต้าเขาจบแล้วเขาก็
หนูไปหนูไปอาบน้ำก่อน
อืม
นะ รองเท้าอะไรอ่ะ
ประมาณกี่นาทีนะแม่ตัวนี้
บางทีมันก็
สองสามนาทีเนาะ
อา
ประมาณนี้ค่ะ
ก็ให้มัน
สุกให้มันแบบสีเหลืองๆแบบนี้นะ น่ากินน่ากิน
ล้มที่ไหน ล้มหน่อย หมายถึงนั่งแล้วหงายเหรอ เออ เออ เออไม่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 ถ้าไม่ตกถ้าถ้าเราถ้าเรา
<chuckles>
ถ้าเราไม่ตื่นตระหนกอะเขาก็ไม่ร้องหรอก
อืม น่ากินมากค่ะ
เออแต่ร้องเพลง ร้องเพลงอยู่ร้อง
ตริงมาค่ะคุณผู้ชม โอ้โห สิบบาทเหมือนเดิมค่ะ แล้วยังมีโปรโมชั่นด้วยนะคุณผู้ชม ห้าแถมหนึ่ง โอ้ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ยังไง จัดไปค่ะ จุกๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นสิบไม้ค่ะคุณผู้ชม โอ้โห นี่ แบบนี้เลย มาชิมกัน ตอนนี้แม่ อ่า มีชีส ตอนแรกอ่ะ ที่ร้านอาจจะเป็นตัวชีสที่แบบไม่ได้มีแบบตัวชีสข้างใน แต่ว่าตอนนี้แม่จะเป็นแบบ ปีชีสข้างในเป็นลาวา มา เรามาชิมกัน อืม อืม อื้อหือ นุ่มฟิน หอมหอม หอมเนยมากคุณผู้ชม อืม สำหรับใครที่สนใจตัวแป้งนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปเลย สั่งแล้วก็ใครที่อยากมีอาชีพนะคะ เนี่ย ไปทำขายได้เลย แล้วก็แบบผสมผสมน้ำได้เลยคุณผู้ชม เนี่ยทำง่ายนะตักว่านะ เพราะว่าแม่แบบ เป็นสูตรที่แบบ ปรุงแบบแป้งสำเร็จแล้วนะคะ เราก็ไปผสมน้ำอย่างเดียว ให้ได้สูตร อืม ชีสอือหือ อืมตัวชีสก็เด็ดค่ะหอมมากเลย แล้วก็แบบ เวลากัดไปแบบตัวชีสจะแตกในปากเลยอร่อย อืมตัวนี้เป็น signature เลยเป็นหนังกรอบ เวลาทานไปเนี่ยกัดไปมันจะมีความแบบกรุบมากๆ อืม อย่างใหญ่เลยนะสิบบาท สิบบาทมาก แล้วก็ห้าแถมหนึ่งคุณผู้ชม มา อือหือ อันนี้ก็ฟิน คือกัดไปอ่ะสัมผัสได้เลยแบบกัดไปแล้วเจอไส้กรอกเลยมันแบบกรุบไปเลยตัวหนังกรอบคือดีมาก ไม่ใช้ไส้กรอกคือดีมากลูกค้าเข้ามาด้วยเนาะ จอดรถซื้อได้แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
กี่อัน กี่อันนะหกหกอันนะคะหกอันค่ะ เออมีไส้กรอกสองกับไส้กรอกชีส
อือหือ
ปนกันอ่ะไส้กรอกสองเนาะ
เด็ดมากอ่ะ ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะร้านของป้าเดือนนะคะมาอุดหนุนกันได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะแต่ป้าเดือนเนี่ยเขาจะมาวันเสาร์อาทิตย์นะคะร้านเปิดหกโมงเช้าถึงประมาณเที่ยงเลยค่ะคุณผู้ชมหรือว่าช้าสุดเนี่ยประมาณบ่ายโมงเนาะ อร่อยมากสิบบาทห้าอันแถมหนึ่ง นะคะแล้วก็ส่วนเบอร์เนี่ยเดี๋ยวตั๊กจะทิ้งพิกัดไว้นะคะอ่าสนใจแป้งนะคะศูนย์หกหนึ่งห้าเจ็ดสามศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะป้าเดือนนะคะโทรมาสอบถามกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมมีส่งทั่วประเทศเด้อแป้งนะคะเดี๋ยวเรื่องราคาก็ไปสอบถามโทรสอบถามกันเอาเนาะไปเดี๋ยวตั๊กต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ตั๊กด้วยนะ